สวัสดีค่ะทุกคน อัพนะคะครูสอนภาษาสเปน แล้วก็เป็นคุณแม่ของลูกสาวอายุ 3 ขวบกว่าๆนะคะ ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกว่าอยากจะมารีวิวหนังสือตามประสบการณ์ หรือจริงๆแล้วก็คืออยากจะมารีวิวหนังสือที่อัพได้ใช้ <laughs> อัพไม่รู้ว่ามันดีที่สุดหรือเปล่านะคะ ในเขาเรียกว่าอะไรอะในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่าอัพใช้แล้วอัพก็รู้สึกว่าอัพชอบนะคะ แล้วก็ได้เรื่องได้ราวจริงๆ ก็คือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวหนังสือแบบฝึกหัดอีกแล้วอะแล้วก็เป็นหนังสือที่เอาไว้เล่นอีกแล้วเนาะรู้สึกจะชอบแนวนี้นะคะ ก็คือพอลูกอะแบบว่าพอผ่านประมาณ 6 เดือน 7 เดือนเนี่ยเขาเริ่มรู้เรื่องแล้วนะบางทีแบบว่าเราอยากจะเริ่มอ่านหนังสือให้ลูกหรือว่าหาหนังสือภาพใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอัพได้ลงคอร์สของคุณหมอแพมนะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรพลังแห่งการอ่านออกเสียง ซึ่งมา ลูกก็3ขวบแล้ว แต่ว่าก็เพิ่งได้มาอ่าน ทีนี้มันก็มีหนังสือที่แบบเหมาะกับเด็กวัยนั้น อารมณ์แบบว่าสมมุติเด็ก 6 เดือนจะต้องเป็นหนังสือที่แบบมีแต่ภาพเยอะๆ ตัวหนังสือน้อยๆ อะไรเงี้ย อย่างนั้นก็ได้ตามทฤษฎีเนาะ แต่ว่าด้วยความที่อัพผ่านมาแบบจากการอ่านหนังสือแบบเยอะๆเลยอะ <laughs> อารมณ์แบบอ่านหนังสือที่มันเป็นบทกลอนนิทานคำกลอนอะไรเงี้ยให้น้องตั้งแต่แบบแบเบาะแล้วก็ 4-5 เดือน 6 เดือนอะไรก็คือเน้นอ่านอะไรยาวๆยาวๆให้เขามาตั้งแต่ไหนแต่ไร เพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ มีเพื่อนเพื่อนแนะนำมาเราก็แบบอ่านอ่านไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเรารู้ว่าเขา enjoy เสียงแม่เขาชอบที่จะฟังเสียงแม่ เราก็แบบเหมือนไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอเราอยากได้หนังสือที่แบบเด็ก1ขวบนี่คือต้องทำยังไงเนาะคือเหมือนแบบเขาต้องเขาควรจะรู้อะไรบ้าง หรือว่าพัฒนาการเราจะเหมือนแบบประเมินเขาอะมีเล่มไหนที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อน้องเขารู้นะ เรื่องสีน้องเขารู้นะ เรื่องขนาดน้องเขารู้นะอะไรเป็นอะไรนะคะ ก็เล่มนี้นี่เองมันเป็นแนวแบบฝึกหัด แรกๆก็จะมีให้ติดสติกเกอร์เนาะทำตามคำสั่งอารมณ์แบบติดรูปกล้วย ก็จะเป็นอะไรนะhand eye coordination ใช่ไหมคะ การสอดประสานกันระหว่างตากับมือใช่ไหม ให้แปะสติกเกอร์ แปะลงบนจานเพื่อน อันนี้คือเละมากนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ก็คือหายระหว่างทาง <laughs> เล่ม2นี่ก็คือแบบแม่ต้องทำสติกเกอร์ใหม่ อารมณ์แบบเล่ม2อัพหาไม่เจอมีเล่ม3บางทีก็ต้องวาดสติกเกอร์ใหม่ให้เขาแปะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนแบบอย่างเงี้ย ภาพสีแดงนี้คืออะไรเอ่ย ก็ให้เขาทายว่าเป็นผักเผือกอะไรว่าไป อันนี้สำหรับเด็ก1ขวบนะคะ แล้วก็มีอย่างเช่นพวกเนี้ย ทายซิใครอยู่ในนี้ เนี่ยนะคะ เป็นแนวจ๊ะเอ๋ใช่ไหม มันก็จะมีเกมที่เราเล่นเด็กๆใช่ไหม ก็คือสมมุติเรามีของแล้วเราก็แบบปิดไว้ส่วนหนึ่ง แล้วให้เขาทายว่าของชิ้นนี้มันคืออะไร เขาก็จะชอบใช่ไหมคะแล้วก็พอเขาเริ่มหัดกินข้าวตั้งแต่ 6 เดือนเนาะ6-7 เดือนดังนั้นเขาก็อาจจะเริ่มรู้คำศัพท์แล้วอย่างเช่นถ้วยน้ำแก้วช้อนส้อมนะคะ แล้วก็ของทั่วๆไปอันนี้อาจจะ โตขึ้นมาหน่อยเนาะอาจจะรองเท้าอะไรถึงจะรู้นะคะ แล้วก็มีแบบทีวีอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่าบ้านไหนมีเนาะ ลูกเจี๊ยบอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีแบบมาขยับร่างกายกันเถอะหน้านี้ก็คือเราจะชอบมากนะคะพอทำแบบฝึกหัดไปเราก็จะสั่งให้เขาผงกหัวฟึบฟึบฟึบหันส่ายหัวฟึบฟึบฟึบอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบเล่นกับเราอะสนุกมากนะคะ องุ่นอยู่ตรงไหนเนาะ ชี้ภาพเข้าปั้นหน่อย โอเคหนังสือเล่มนี้มัน เป็นของคนญี่ปุ่นนะคะดังนั้นก็จะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นนิดนึง มาขยับร่างกายกันเถอะเนี่ยชอบมากทำเป็นกระต่ายทำเป็นเครื่องบินแล้วก็แปะสติกเกอร์นะคะ แล้วก็มีเรื่องรูปร่างด้วยวงกลม วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมจบเท่านี้ละกันนะคะ เล่มนี้และเล่ม2เยินมากเล่ม2คือหาไม่เจอคือเยินกว่านี้นะเขาชอบมากนะเขาชอบเล่นมากจนมาถึงเล่ม3เขาก็ชอบมากๆมันก็คือเหมือนเนี่ยมีอะไรบ้างอะสมมติเล่ม3เนี่ยจะเห็นชัดใช่ไหมว่าเรียนรู้การนับเลขฝึกอ่านคำศัพท์ง่ายๆชื่อสัตว์สิ่งของเปรียบเทียบขนาดปริมาณจำนวนสนุกกับเกมลากเส้นหาทางออก อารมณ์เหมือนแบบเหมือนเริ่มส่งลูกไปอนุบาลเริ่มส่งลูกไปเตรียมอนุบาลก็คล้ายๆจะแบบฝึกหัดที่โรงเรียนนั่นแหละนะคะที่เขาทำที่โรงเรียนให้ทำ อารมณ์แบบเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นภาพที่เป็นภาพของจริงละนะคะ แล้วก็เริ่มละเอียดมากขึ้นว่าเนี่ยให้หาใบไม้นะที่แบบหน้าตาแบบนี้นะโอ้เนี่ยมันก็ต้องเป็น คือเริ่มละเอียดมากขึ้นในการแยกใช่ไหมแล้วก็คุกกี้เนี่ย พอดีเล่ม2ไม่มีเลยไม่ได้มีให้เปรียบเทียบเนาะ แต่ก็คือว่ามันก็เป็นแบบฝึกหัดอันเนี้ยอันไหนใหญ่กว่าอันไหนเล็กกว่าใช่ไหมคะเรื่องขนาด แล้วก็ตัวเลขโอเคตัวเลขมันเยอะแล้วล่ะแล้วก็มีให้ลากนิ้วไปตามว่าใครตกปลาหมึกได้ใครตกปลาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาทางออก เกมหาทางออกที่เราชอบเล่นตอนเด็กๆเนาะ แล้วก็มีอันนี้ที่อัพชอบนะก็คือ เรื่อง space ใช่ไหมเรื่องตำแหน่งเนี่ยใครอยู่หน้ากระต่ายลูกเรารู้เรื่องหรือเปล่าใครอยู่หลังเจ้าหมา อะไรแบบเนี้ยนะคะอยู่บนอยู่ล่าง แล้วก็ประเภทจิ๊กซอว์ เล่มนี้ก็คือเล่ม1เล่ม2เขาชอบมากนะคะปันปันคือชอบมาก เล่นกับลูกได้ดีเลยแหละอ๋อมีเงาด้วย แล้วก็มีเงาด้วยก็จะเป็นแบบฝึกหัดพอดีส่งลูกเตรียมอนุบาลเขาก็จะแบบว่ามีเห็นเกมอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบเราได้รู้ด้วยว่าอ๋อเราจะต้อง เหมือนพัฒนาเขาไปในด้านไหนเขาควรจะรู้ คำศัพท์เขารู้กิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ย นี่ลากคู่ ลากเส้นจับคู่สิ่งของที่มีจำนวนเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแล้วพอแบบมันมีถึงแค่3เล่มไหมใช่ มีถึงแค่3ขวบ แล้วพอดีเพื่อนก็เลยแนะนำเล่มนี้นะคะพอดีอันนี้เขามี4ขวบด้วยรู้สึกจะมีไม่แน่ใจมี1 2 3 4 5ขวบมั้งของนานมีบุ๊กส์เหมือนกันนะคะ หมดนี่เลยเป็นของนานมีบุ๊กส์นะ อันเนี้ยเขาบอกว่าอ้างอิงจากหลักสูตรปฐมวัยของอเมริกา เล่มนี้อัพก็รู้สึกว่าดีและเยอะกว่า <laughs> เยอะหน้ากว่ามีประมาณ 50-60 หน้า มี60แบบฝึกหัดน่ะ เอาว่ามันคล้ายๆกับอันเนี้ยไม่เปิดละกัน มันคล้ายๆกัน แต่ว่าเหมาะตรงที่ว่ามันก็ดูโตขึ้นมาหน่อย อาจจะไม่ได้แบบดูน่ารักกุ๊กกิ๊ก แบบว่าคาวาอี้คิคุอาโนเนะเหมือนของญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าก็ดูมีความแนวจริงจัง ภาพก็จะดูแบบว่าเรียลมากขึ้น ซึ่งโอเคเราก็ชอบ แล้วก็อาจจะมีพวกเครื่องมือช่างอะไรอย่างเงี้ย อเมริกาไง พวกฝรั่งเนาะเขาต้องแบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองทำเครื่องมือช่างอะไรอย่างงี้ ก็ต้องรู้จักใช่ไหมจริงๆเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเช่นกัน แต่ว่าเราก็เรียกช่างเนาะ <laughs> อารมณ์นั้น เขาต่อโต๊ะเองทำโต๊ะเองเนาะฝรั่งนะเราก็คงจะต่อโต๊ะเองลำบากอีเกียได้ไหมอะไรอย่างงี้อะไรแบบเนี้ยกุญแจต้องใช้อะไรเอ่ยนี่ฝนตกเราต้องใช้อะไรเอ่ย3ขวบก็พอทำได้นะคะ บางอันอาจจะยังทำไม่ได้ แต่ว่าก็พอทำได้ พอดีแบบเห็นเขา3ขวบแล้วก็เลยซื้อ4ขวบมาลองเลย แต่ว่าซีรีส์นี้อัพก็แนะนำเหมือนกันนะดีนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าไงดีเป็นหนังสือเนาะประเภทเนี่ยอ้างอิงจากหลักสูตรปฐมวัยนะคะ แบบฝึกหัดเตรียมหนูน้อยนั่นเองนะเป็นแบบฝึกหัดที่พัฒนาทักษะด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ความคิดสร้างสรรค์ใช้ภาษา IQ คิดเป็นเหตุเป็นผล ช่างสังเกตความรู้รอบตัว แล้วก็คิดแก้ปัญหาด้วย เหมาะสำหรับ 2-5 ปีนะคะโอเค แล้วก็เดี๋ยวจริงๆอยากจะพูดเรื่องหลักสูตรปฐมวัยอ่ะเหมือนอัพได้ไปอ่านหลักสูตรปฐมวัยของอังกฤษน่ะเขาเรียกว่า Early Year Foundation Stage Early Year EY Foundation Stage FS นี่คือตัวย่อนะคะ EYFS เขาก็จะพูดถึงแบบว่าสาระการเรียนรู้ 7 กลุ่มอ่ะอย่างของไทยเราก็จะเป็นประมาณ 4-5 กลุ่มแต่ของเขาก็คือจะแบ่งเป็น 7 กลุ่ม ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าสนใจอยู่แล้วก็อ่านอยู่นั่นเอง เอาละจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อยากจะแนะนำว่านอกจากหนังสือภาพแล้วเนี่ย หนังสือกิจกรรมแบบนี้ลูกก็อาจจะ enjoy ได้นะคะ ก็เผื่อชอบนะคะ ก็ลองดูละกัน เพราะว่าอันนี้มีตั้งแต่0ขวบเลยนะ อันนี้มีแต่0ขวบ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่า สามารถเป็นหนังสือเล่มแรกของลูกได้อะค่ะเนาะโอเค ไว้เจอกันนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆค่ะบอกแล้วว่าซื้อเองแล้วก็แบบว่าใช้แล้วก็มาแชร์นั่นเองนะคะ วันนี้ไปอย่างรวดเร็วเนาะใครตามไม่ทันอะไรก็ pause แล้วก็ดูใหม่ได้เนาะไว้เจอกันนะคะ adios เออไม่ใช่สอนสเปน สวัสดีค่ะ